บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
กินกินจะได้อ้วน มาอยู่คอกไม้แล้ว อีนั่นไม่ค่อยกินเงี้ยนะมูไม่เคยกินหญ้านะมูนั่นอีนั่นเป็นยังบุญ นั่นละต กินเจ้งปันนี้เฮ็ดได้สิหายาให้กินท่านนี่ <laughs> มากินกินกิน เที่ยงตับ ข้าวเดียว มาเด้อมาเด้อกินแต่มะฮุง พักเที่ยงครับ มาหาหญ้าหายงัวมาเลี้ยงงัวอยู่สวน ป้าบักเขียบ อันนี้กำลังสิตำบัก ฮุงกิน
มันเปิดโคกจัง
ตำบักฮุง บักม่วง โอ้สมแขวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านๆอยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่ทง พริกแข็งพุ่น เตรียมมาพร้อมครับปิกนิก มีเวิร์ดหมอแหกแต่กระโปะ ถั่วทราบน้ำมาก่อน เตียงก็มี ใหญ่อยู่แปดเทียแล้วใหญ่นี่เดียด <laughs> ครับเพิ่งปิ้งปลาครับ ปลากระตึก เดี๋ยวมาใหม่ๆ นี่ครับ ตึกมาพอได้กิน ก็ตะมาหุ้งฮ้อนๆเห็นไหมครับผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่คน ไงกุ๊บอย่างวะ <coughs> ใครจะได้กินนะครับ มาเด้อผู้ใดอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองหน้า จะกินบรรยากาศแบบนี้ครับปิ้งปลาใหม่ๆหวานๆน้ำย่อยหยดๆถ้าเกลือถ้าได้เกลือนะครับนี่ ต้องเฮ็ดยังไงโอ้ตาย นะมันหายไปเลย <laughs> เอา <coughs> ใครจะได้กินนะครับสุกแล้ว เครื่องนึงแล้ว นี่ครับ หาแนวข้าง นี่ที่กระสุก เอาละครับรอติดตามเบิ้งนะครับ มื้ออื่นจะไปถ่ายอยู่ไสให้เบิ้ง นี่ปิ้งปลานิล พ่อปิ้งพ่อตาใสๆนี่ครับนึ่งแสบปลานิล เอาละครับบางหุ้งกำลังสิตำแล้วแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับผมมากินข้าวกันเด้อ สวัสดีครับ